ต่อไป อีกส่วนหนึ่งก็คือทางอธิบดีกรมอาเซียนนะครับก็ออกมาระบุว่าความรับรู้เรื่องอาเซียนของไทยนั้นอยู่ในระดับเกรด บี ลบนะครับโดยยังมีประชาชนอีกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านอาเซียนนะครับ เรื่องดังกล่าวอธิบดีกรมอาเซียนคุณอรรถยุทธศรีสมุทรนะครับบอกว่าขณะนี้ภาคธุรกิจและภาควิชาการสองภาคส่วนนี้นะครับซึ่งต้องมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับประเทศต่างๆในอาเซียนณวันนี้มีการรับรู้เกี่ยวกับการเปิดประชาคมอาเซียนติดอันดับ top three แล้วนะครับรองจากสิงคโปร์และมาเลเซียเท่านั้นหลังจากที่หน่วยงานภาครัฐรวมถึงสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยมีการกระตุ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็พบว่าภาคธุรกิจแล้วก็วิชาการเนี่ยมีการรับรู้มากขึ้นแต่สำหรับส่วนที่เป็นประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะครับเขาบอกว่ายังไม่รับรู้เรื่องอาเซียนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรนะครับที่มีการรับรู้ข่าวสารและตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนอยู่ในระดับต่ำเนื่องจากขาดความสนใจนะครับแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องไกลตัวโดยเฉพาะประชาชนในภาคการเกษตรที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า เอ อี ซี คืออะไรและจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนดังนั้นหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนจะต้องช่วยกันในการสื่อสารกระตุ้นการรับรู้และก็สร้างความสนใจของประชาชนให้มากขึ้นโดยเฉพาะความเข้าใจในเชิงลึกนะครับอย่างที่บอกกันไปเรื่องของเกษตรก็ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าจะมีการเปิดการค้าเสรีต่างๆขึ้นมาด้วย
ค่ะ
หลังปีห้าแปดสินค้าต่างๆเข้ามาแข่งได้ง่ายขึ้นดังนั้นการปรับตัวหลังจากนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับ